โรคติดเชื้อแบคทีเรียโดยทั่วไปน้ำที่ใช้ฟักไข่ปลามักมีแบคทีเรียปะปนอยู่จำนวนมากทั้งแบคทีเรียก่อโรคและไม่ก่อโรคโดยเฉพาะแบคทีเีีเชยโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคได้เมื่อปลาอ่อนแอ หากไม่มีการฆ่าเชื้อแบคทีรียในน้ำก่อนที่จะนำมาใช้ฟักไข่จะทำให้แบคทีเรียในน้ำเหล่านี้เข้าไปเจริญในเซลล์ไข่เสียรวมทั้งเจริญร,บรอบๆเปลือกไข่ดีแล้วจะเข้าไปเจริญบนลูกปลาใบอ่อนที่เพิ่งฟักเป็นตัวหากลูกปลาไม่แข็งแรงแบคทีเรียที่มักพบในไข่ปลาและในน้ำที่ใช้เลี้ยงปลาได้แก่แบคทีเรียสกุล aeromonas acinetobacter bacillus edwardsella Enterobacter, p Sudoonas, e m Staphylococcus, Streptococcus และ Flavobacterium เป็นต้นการป้องกันร like ักษาโรคติดเชื้อในไข่ปลาเนื่องจากเปลือกไข่ปลามีลักษณะหนาจึงทนต่อสารเคมีเข้มข้นได้ดังนั้นควรทำการฆ่าเชื้อในไข่ปลาด้วยสารเคมีที่ระดับความเข้มข้นเหมาะสมเช่น แช่ในด่างทับทิม5-10มิลลิกรัมต่อน้ำ10ลิตรแช่ในฟอร์มาลิน1.5-2.5มิลลิลิตรต่อน้ำ10ลิตรแช่ในเกลือแกง2-2.5%เเปอร์ซนหรือแช่ในสารเคมีอื่นๆที่หาได้ง่ายโดยแช่นานประมาณ1-2นาทีสำหรับการค่าเชื้อในน้ำก่อนนำมาฟักไข่อาเติมด่างทับทิม 5-10กรัมต่อน้ำา0 0 0ลิตรเติมฟอร์มาลิน150-250มิลลิลิตรต่อน้ำา0 0 0ลิตรเติมเกลือแกง1-1.5%หรือใช้สารเคมีอื่นๆที่หาได้ง่ายแช่นาน6-12ึชั่วโมงก่อนนำมาใช้ส่วนการฆ่าเชื้อในไข่ปลาเพื่อเพิ่มอัตราการฟักนั้นให้นำไข่ปลามาแช่ในสารละลายสารเคมีที่ต้องการเช่นด่างทับทิม โดยแช่ในด่างทับทิมที่ระดับความเข้มข้นที่ต้องการเป็นเวลา1-2นาทีจากนั้นจึงนำไข่ไปฟักในบ่อฟักไข่ที่ทําการฆ่าเชื้อไว้แล้วพร้อมกับการให้อากาศอย่างเพียงพอหรือหากต้องการใช้เกลือแกงให้นำเกลือมาละลายในน้ำที่ระดับความเข้มข้นที่เหมาะสมแล้วนำไข่ปลามาแช่เป็นเวลา1-2นาที จากนั้นจึงย้ายไข่ปลาไปฟักในอ่างฟักไข่ที่ทำการฆ่าเชื้อในน้ำและอุปกรณ์ต่างๆไว้แล้วเมื่อลูกปลาฟักเป็นตัวจึงนำไปอนุบาลต่อไป